อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมารับประทานอาหารไทยฟิวชั่นแซ่บมากๆบรรยากาศดี ชื่อร้านว่าฌิม คาเฟ่ & เรสเตอร์รอง ร้านเขาอยู่ภายในโครงการชื่อว่า The ทเวล ถนนแก้วอิน บางใหญ่นนทบุรี เรามาคุยกับเจ้าของร้านค่ะ คุณชนทิชาดุลยพันธ์แนนสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนนเล่าความเด่นภูมิใจนำเสนอ อยากชวนแฟนๆมารับประทานอาหารของเรา
ค่ะ
ที่ฌิม คาเฟ่ & เรสเตอร์รองบางใหญ่เป็นยังไงจ๊ะ
ค่ะ ร้านของเราก็เป็นร้านอาหารสไตล์ไทยฟิวชั่นนะคะ จะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ บรรยากาศเป็นกันเอง เมนูที่จะนำเสนอวันนี้นะคะ ก็จะมีปลาหมึกผัดน้ำดำนะคะปลาหมึกเรานะคะ
ค่ะ
เป็นปลาหมึกกล้วยนะคะ ซึ่งมีไซส์ประมาณ
ค่ะ
สิบถึงสิบสอง ตัวต่อกิโลนะคะ เราจะเอ่อเอาดีหมึกนะคะ มาสกัดทำเป็นซอสนะคะ แล้วก็เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ
ค่ะ
ก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เมนูที่สองจ๊ะ
ค่ะ เป็นข้าวกะเพราคลุกเนื้อสับ top ด้วยสเต็กเนื้อออสเตรเลียวากิวเซอร์ลอยนะคะ เป็นเนื้อโคขุนสับนะคะ
ค่ะ
ผัดกับซอสกะเพรานะคะของที่ร้านค่ะ
ค่ะ
ตัวข้าวนะคะเราก็จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ ส่วนตัวสเต็กเนื้อออสเตรเลียวากิวเซอร์ลอยอะค่ะ เราก็จะย่างเป็นแบบ medium rare นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถระบุความสุกได้นะคะ
ค่ะ
เสิร์ฟพร้อมกับกะเพรากรอบน้ำจิ้มแจ่ว เมนูนี้นะคะก็จะมีหมูด้วยนะคะ
ไปเมนูที่สามจ๊ะ
ค่ะ เป็นเมี่ยงดอกบัวนะคะ ตัวดอกบัวนะคะ
จ้ะ
เรารับซื้อจากชาวบ้านแถวนี้นะคะปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมด้วยกับเครื่องเคียงต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่พิเศษเลยนะคะ ก็คือน้ำเมี่ยงเราค่ะ ต่างจากที่อื่นนะคะ ก็คือจะมีความเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็จะมี texture ของสมุนไพรต่างๆนะคะ
อืม
ที่ก็จะมีความหอมกะปิ
ไปเมนูต่อจ้ะ
เป็นแกงส้มไข่ปลาริวกิวนะคะเครื่องแกงเรานะคะทำเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะพิเศษก็คือมันจะมีความเข้มข้นนะคะ เพราะว่าเราใส่ปลานิลนะคะ ลงไป แล้วก็ตัวไข่ปลาริวกิวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นไซส์ที่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป
ค่ะ
เสิร์ฟด้วยเป็นผักเครื่องเคียงต่างๆนะคะ
สุดท้ายนี่จ้า
ค่ะ ชื่อว่าเมนูเนื้อเค็มซาฮารานะคะ ใช้เนื้อสันในมาหมักทอดนะคะ แล้วก็จะมีสมุนไพรต่างๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งกระเทียม
อืม
แล้วก็ตัวพริกไทยอ่อนนะคะ ก็เอามาทอดให้กรอบนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาไปคั่ว แล้วก็ปรุงรสค่ะ ให้มีความเค็มๆนัวๆหน่อย ถ้าคนไม่ทานเนื้อนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากเนื้อเป็นหมูก็ได้นะคะ
ค่ะเครื่องดื่มวันนี้เราภูมิใจนำเสนออะไรจ๊ะ
เป็นต้มยำโซดาค่ะ อันนี้ก็จะมีรสชาติสดชื่นหน่อยค่ะ
ค่ะ
แบบเหมือนเราทานต้มยำนะคะ แต่ว่ามันจะรสชาติอ่อนกว่า
วันนี้หรีดการันตีให้ร้านฌิม คาเฟ่ & เรสเตอร์รองในโครงการ The ทเวล เป็นอร่อยเลิศ
เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านฌิม คาเฟ่ & เรสเตอร์รอง ร้านอยู่ภายในโครงการเดอะทเวลซอยแก้วอินบางใหญ่ นนทบุรี โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้านชื่อว่าฌิม คาเฟ่ & เรสเตอร์รอง เพียงคุณก็ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนนเท่านั้นจะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็ขอขอบคุณทาง เอ เอส มากนะคะ ที่ให้ทางร้านเราร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ เอ เอส ในวันนี้ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ